ก็ขอกราบสวัสดีคุณครูอาจารย์เซนเซทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุงว่างป่ะนะครับผมกลับมาพบกับผมเคลลี่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Blue Archive กันนะครับจะมาเปิดฟูกะปีใหม่นะครับผมเป็นตู้ limited นะครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นมาทักทายหน่อยนะครับผมปิ้ง <laughs> น้องฟูกะนะครับผมอ่าอันนี้ผมเตรียมเพชรมาแล้วนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเป็นการันตีเดียวที่ผมมีนะครับผมสู้ตายนะครับผม เดี๋ยวดูตู้กันครับผมอันนี้เป็นตู้น้องฟูกะนะครับผมปีใหม่นะครับผม น้องขี่เวป้ามาส่งเบนโตะให้เพื่อนนะครับผม ไปดูข้อมูลนักเรียนกันเลยนะครับผมน้องฟูกะนะครับผมรอบนี้จะมาในส่วนของ special นะครับผมสาย support แนวหลังนะครับผมประเภทการโจมตีนะครับผมเจาะเกราะสีเหลืองนะครับผมประเภทป้องกันเกราะพิเศษนะครับผมสีฟ้านะครับในเมืองนะครับผมหน้าเหลืองนะครับผมกลางแจ้งอ่ากลางแจ้งหน้าแดงนะครับผมในอาคารสีเขียวยิ้มนะครับผม ส่วนของสวมใส่เนี่ยในนี้จะไม่ขึ้นเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้นะครับผมจะเป็น อ่ารองเท้านะครับผมแล้วก็เข็มกลัด แล้วก็ตัวสร้อยนะครับผม ส่วนของขวัญเพิ่มสายสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเยลลี่ที่อยู่ในขวดนะครับผมชุดเข็มชุดเครื่องเย็บนะครับแล้วก็ชุดชามชุดถ้วยชาม อ่าแล้วก็อาหาร healthy นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอาวุธเนี่ยจะเป็น เอส เอ็ม จี เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผม มาในส่วนของ skill นะครับผม skill อี เอ็กซ์ นะครับผมเดี๋ยวให้ดูที่เลเวลหนึ่งก่อนนะครับ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยลดค่าใช้ skill อี เอ็กซ์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ฝ่ายเราหนึ่งเป้าหมายนะครับผมมีผลต่อการใช้ skill อี เอ็กซ์ สูงสุดเนี่ยหนึ่งครั้งโดย ค่าจุดทศนิยมเนี่ยจะถูกปัดลงนะครับผมเพิ่มความเสียหายคิ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบห้า วินาทีนะครับผมก็คือนะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมจะปัดขึ้นปัดขึ้นหรือปัดลงไม่รู้แหละนะครับผมที่ถกเถียงกันอยู่นะครับปัดขึ้นปัดลงอ่ายกตัวอย่างให้ดูนะครับผมตัวละครที่ใช้ค่าคอร์สห้านะครับผมหารสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือ สองจุดห้า ใช่ไหมครับผมแต่หลังจากที่ได้รับ skill ฟูกะน้องฟูกะไปแล้วเนี่ยตัวละครที่ค่าคอร์สห้าเนี่ยจะเหลือการกดจ่ายค่าคอร์สอยู่ที่สามคอร์สนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับผม อ่าครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมส่วนของ skill พื้นฐานนะครับผมสร้าง barrier หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาให้กับฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำหนึ่งเป้าหมายนะครับผมทุก หกสิบ วินาทีเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับผม skill ตัวเพิ่มค่ารักษา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill รองนะครับผมเพิ่มค่าโจมตีของฝ่ายเรา เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนแนวทางการอัพ skill นะครับผมอันนี้ค่าคอร์สนะครับ อัพ skill อี เอ็กซ์ เนี่ย อี เอ็กซ์ แนะนำให้อัพเต็มนะครับผม อี เอ็กซ์ นะครับผมถ้าที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่สามคอร์สนะครับผมแต่ถ้าเราอัพ max นะครับผมอัพ max จะเหลือสองคอร์สเห็นไหมครับเหลือสองคอร์สจะประหยัดมากนะครับผมการลดค่าคอร์สที่ดีเนี่ยต้องรัดอ่าต้องลดขออภัยครับต้องลดที่ตัวน้องเองด้วยนะครับผมเหลือค่าคอร์สอยู่ที่สองนะครับผม สกิล อี เอ็กซ์ อัพ max นะครับผม สกิลรองรองลงมาก็เป็นสกิลรองนะครับผม อัพ max เช่นกันนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับผมทรัพยากรน้อยนะครับผม สกิลพื้นฐานแล้วก็สกิลติดตัวเนี่ยปล่อยไว้ที่เลเวลหนึ่งก็ได้นะครับผม หรือใครมีทรัพยากรเหลือๆนะครับผม อัพเป็น เจ็ด กับ เจ็ด ไว้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ มาครับกลับมาอยู่ในส่วนของ part ที่เราจะมาเปิดกาชากันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมผม อ่าตั้งใจไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ roll เท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยตู้หน้ามีปัญหาแน่นอนนะครับ ตู้หน้าผมเล็งไว้ว่าจะเปิดมิกะนะครับผม มิกะก็จำเป็นที่ต้องใช้นะครับ เป็นตัวเมกาเอ้ย เป็นตัว meta เหมือนกันนะครับผม ไป เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นตั๋วฟรีนะครับผมที่ได้จากพวกกิจกรรมแล้วก็แจกชดเชยต่างๆ ผมดองเอาไว้นะครับผม อ่า ตั๋วฟรีไปก่อนเลยหนึ่งตั๋วปุ๊บ ออกเลยไหม หน้าขาวอย่างนี้ อ่า skip เลยครับ skip ไปรอช้าจะได้ไวๆ อ่าไวๆไปเลย
残ってないから心配しないで。
<laughs> ไวๆไปเลย ไปแล้วครับ
怖い。
สิบ roll แรก อ่า นี่ตัวฟรีเหมือนกันตัวฟรีเหมือนกัน <laughs> ตัวฟรีเหมือนเดิมนะครับผม ดองเอาไว้นะครับ อ่า ไป ยี่สิบ roll ขาว อืม อันนี้เดี๋ยวเขาไม่ได้เซ็นแน่เลย เซ็นก่อน อืม อืม เคน ขาว เฮ้ย เล็งไว้สี่สิบโลนะเนี่ย
条件もクリアされました。私たちは今日この瞬間を
ยี่สิบแล้วครับ
絆と定義し、
ตอนนี้
証明することになるでしょう。
ไปครับเข้าเพชรแล้วครับผม โลที่ สามสิบ ปั๊บ ขาวจั่ว ขออนุญาตสกิปครับผม เพื่อความรวดเร็ว โอ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
รอบนี้หนัก ทองมาตัวเดียว
私がすぐに駆けつけますよ。
อ่ะ ไปต่อครับ ที่ สี่สิบโล อุ้ย ง่วง เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า อุ้ย
自警団任務の延長ですね。
เดี๋ยวค่อยๆกดนะครับ รอบนี้
説明や解説が必要。
<laughs> ค่อยๆกด
ミレニアム学園。
มาหรือไม่
説明や解説が必要な。
มาหรือไม่
私。
มาหรือไม่ มันต้องอย่างนั้น
私は協力したい。
หลุดเลย โอ้ย
何はしない。
โลที่สี่สิบ
私を雇うなら。
หืม ผมว่าสี่สิบมันต้องออกนะเนี่ย ทำไมมันไม่ออกวะ ไปครับ โลที่ห้าสิบ มันต้องมีอะไรผิดพลาด แน่ๆเลยเนี่ย จะโดนการันตีอีกรอบไม่ได้นะ ดองเพชรไม่ทันนะนะโอ้โหหนักเหมือนกันตู้นี้
ミレニアム学園、
ทองมาตัวเดียว
音瀬パパも。
เฮ้อ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
โลที่หกสิบครับ เรียบร้อย เงียบกริบ กริบ โอ้ยผม โหหนักมากเลยอะ
説明や解説が必要なら、
หนักหน่วงอะ
私に任せてください。
โลที่เจ็ดสิบครับ โอ้ยหนักหน่วงครับ หนักมากเลยโลน่า โอ้โหทำไมโลน่าทำอย่างนี้
バルキューレ警察学校のキリノです。
คิริโนะ
皆さん、手を上に上げて本官の指示に従ってください。
ไม่ได้ปั้นด้วยคิริโนะ โลที่แปดสิบครับ โอ้โห เครียดมาก หืม
小さいからって飲めない。自警団任務の練習
ดูจากอาการแล้วนะครับผม อาการนี้
の安全のためなら、
อาการนี้
でも協力します。
โลที่เก้าสิบครับ จะเข้าร้อย มีอีกให้ลุ้นอีกทีหนึ่งก็คือโลที่ร้อยยี่นะครับผม ไม่รู้ว่าเกมมันล็อกโลหรือว่ายังไงแต่ส่วนมากผมจะได้ที่ร้อยยี่กับสี่สิบหกสิบประมาณนี้ครับผมหกสิบโล เอาละ
小川花子です。
เอาละ
これからいろいろ
โลที่
よろしくお願いします。
ร้อยครับ
はい。それも、いろいろと。
เอาจั่ว
夢かと思った。今この瞬間。こんにちは、先生。
โลที่ร้อยยี่ครับ
よろしくね。
เรียบร้อย
説明や解説が必要なら、私に任せてください。
เฮ้ยโลที่ร้อยสิบขออภัยขออภัยต่อไปโลที่ร้อยยี่ครับ เอ้าม่วง เอ้าตัวแรกด้วย
エリタス
เออหลุดเลท
もし、町の子たち
อาการนี้น่าจะการันตีนะครับ
すぐに私に知らせて。
เอ้ย ม่วงหลุดมา
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ตัวที่หกเหมือนเดิม ไป ไป ไป
自警団任務の延長ですね。ミレニアム学園。
ไป มา เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว วู้ฮู้
年越しそばは食べましたか？私はお互い、
มาแล้วครับ <laughs> มาแล้ว
お互い、
ไม่ได้การันตี
ミレニアム学園、音瀬コタ
โอเคครับผม ก็จบที่หนึ่งร้อยสามสิบ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
โลนะครับผม ดองเพชรไว้ตู้มิกะได้นะครับผม เสียเพชรไปครึ่งต่อครึ่งเลยครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับผม เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนน้องอยู่ไหน อ่า เจอแล้ว อ่า นี่ครับผม มาแล้วนะครับผม ผมก็จะทำการอัพเลยนะครับผม ผมจะใช้เลย อุ้ย ไม่ตีลังกาไง เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่เป็นไร กลับกลับ โอเค นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงนะครับผม เหลือเพชรไว้เปิดตู้มิกะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพชรนะครับผม โอกาสหน้านะครับผม ถ้ามีโอกาสได้มาเปิดเนี่ย รอบหน้าก็อาจจะเป็นตู้ของมิกะนะครับผม คลิปเปิดกาชาของ Blue Archive อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีงบประมาณในการเปิดนะครับผม ส่วนมากก็ดองเพชรมาเปิดเองนะครับ ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม หากท่านใดนะครับผมชอบแนวนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้ผลิตคลิปแนวนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ